เอสเธอร์ยกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่มีความสามารถอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้อย่างเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา ซึ่งได้มีเรื่องราวโด่งดังแจ้งยกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์กับแอปพลิเคชันดัง เมื่อพบว่ามีผู้โดนกระทำตัวเองร้องเรียนซึ่งล่าสุดวันที่ 7 มกราคม 65 ด้านเอสเธอร์และแฟนหนุ่มเคนภูมิภูมิได้เดินทางเข้าแจ้งความแล้ว พร้อมเผยว่าวันนี้เดินทางมาเพื่อให้ข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับเธอไปเป็นพรีเซนเตอร์แอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งเอสเธอร์ได้แจ้งว่า มีผู้โดนกระทำจากแอปพลิเคชันนี้เข้ามาร้องเรียนกับทางคุณแม่ก็เริ่มรู้สึกไม่น่าปกติแล้วจึงติดต่อไปทางคนที่ประสานงานเรามา แต่ล่าสุด คนที่ติดต่อประสานมาก็หายไปเลย เราไม่มีช่องทางการติดต่อเขาได้เลย จึงร่างสัญญาบอกเลิกการเป็นพรีเซนเตอร์และเดินทางมาวันนี้เพื่อให้ข้อมูลกับตำรวจ ในส่วนที่ถูกร้องเรียนเธอได้เผยว่าแอปพลิเคชันดังนี้เหมือนเขาโดนเปิดบัญชี ไม่สามารถถอนเงินออกได้ ซึ่งเอสเธอร์ได้เผยว่าเพิ่งทราบเรื่องดังกล่าวพร้อมกับหลายท่านที่เป็นผู้เสียหายก็รู้สึกไม่สบายใจมากๆ ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยดูแลเรื่องนี้ให้ด้วยก่อนหน้านั้นได้มีการเช็คระดับหนึ่งแล้วเกี่ยวกับบริษัทดังกล่าว ทุกอย่างดูน่าเชื่อถือหมด พร้อมเผยสัญญาที่เซ็นกับบริษัทดังกล่าว 1 ปีได้ยกเลิกสัญญาไปแล้วเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 64 ซึ่งด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งว่า ในเรื่องของมูลค่าความโดนกระทำนั้นยังพิจารณาเป็นตัวเงินไม่ได้ เพราะทางเอสเธอร์เพิ่งแจ้งความกับเราวันนี้ เราจะรับคำร้องทุกข์นี้ไว้ก่อน และเอารายละเอียดที่เอสเธอร์ให้มาดูในส่วนเกี่ยวข้องว่ามีบุคคลใดที่เกี่ยวข้องบ้าง จะเริ่มทำงานกันวันนี้ด้านเอสเธอร์ได้เผยว่ารู้สึกไม่สบายใจมาก เพราะมีหลายคนที่โดนกระทำซึ่งเราเองก็เป็นอีกคนที่ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น ขนาดเราเข้มงวดในเรื่องการรับงานแล้ว แต่ก็ยังไปในอีกทางหนึ่ง เมื่อถามว่ามีโอกาสได้คุยกับผู้โดนกระทำไหมด้านเอสเธอร์เผยว่านะตอนนี้ยังไม่ได้คุยแต่รวบรวมข้อมูลที่ทราบทั้งหมดให้กับทางตำรวจ และเผยว่ารู้สึกแย่กับการกระทำของตัวเองมาก ที่เช็คไม่ถี่ถ้วนและเราไม่รู้ถึงการจริงๆ เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเรา หลังจากนี้จะเช็คเรื่องการรับงานให้ละเอียดมากกว่าเดิม